สวัสดีจ้า มื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดขันหมากเบ็งแบบโบราณพี่น้องจ๋า ไหว้พระวันศีลวันพระจ้า อันดับแรกเลยเนาะ เฮาสิใส่ใบตองสองใบเนาะจ้า ซ้อนกันม้วนเป็นกรวยไว้จ้า กรวยยอดเนาะจ้า เสร็จเรียบร้อย เฮาสิเอาใบตองมาม้วนเป็นกาบขันหมากเบ็งจ้า กาบม้วนเป็นนิ้วบายศรีแบบโบราณ แต่เป็นแบบแบนๆ แล้วก็ให้ใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นเฮาสิเอามาแม็กใส่ทั้งเบิดชั้นละสี่กาบพี่น้องจ๋า ชั้นต่อไปสับวางไปสับวางมาเด้อจ้า พัชชาใช้ไม้ขัดบ่เป็นเด้อจ้า ใช้เป็นตะแม็กเด้อจ้า นี่แหละจ้า แม็กไปแม็กมา แม็กไปแม็กมาแบบนี้เรื่อยๆจ้าพี่น้องจ๋า เฮาสิใส่กาบขันหมากเบ็งทั้งเบิด สี่สิบ กาบพี่น้องจ๋า อืม เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็ตัดแต่งตีนขันหมากเบ็งจ้า หลังจากนั้นก็สิมาเฮ็ดตีนขันหมากเบ็งโดยการเฮ็ดแบบโบราณเลยเด้อจ้า พับใบตองเป็นลักษณะแบบตามที่เห็นเลยพี่น้องจ๋า ผู้ข้าก็อธิบายบ่เข้าใจคือกันพี่น้อง ย้านบ่เข้าใจหั้นนะจ้า เบิ่งตามภาพเลยเด้อจ้า หลังจากนั้นก็มาเคี่ยนๆ ใส่ ใส่ตะปูเสียบเสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า สวยงามบ่จ้า ขันหมากเบ็งแบบโบราณดั้งเดิมจ้า